ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation อันนี้แง่แง่เลย <laughs> นั่นใช่จริงๆด้วย ร้านรสเด็ดย่างเกาหลี ตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation ยังไงยังไงเราก็ต้องมาครับ น่ากินทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม น่ากินนะพี่นะ
ค่ะ
<laughs> นี่ถ้าเกิดเจอเจ้าของร้านนะอยากจะถามเขาสักหน่อยว่าเขาทำยังไงถึงน่ากินขนาดนี้นะพี่นะ
พี่นี่แหละเจ้าของร้าน
ฮะฮะ
<laughs>
ผมแก้วครับ อยากรู้ว่าวิธีการหมักหมูหมักเนื้อเนี่ยมันมีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างป่ะครับพี่
มีสิคะ
ขอเคล็ดลับสักนิดนึงวันนี้พี่ปิ๊กจะเอาเคล็ดลับอะไรมาให้ผมครับเนี่ย
ได้ค่ะ ก็จะเป็นสูตรหมูหมักงาค่ะ เคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เนื้อหรือหมูนุ่มเนี่ยก็คือจะต้องใส่นมข้นจืด
นะฮะ อ๋อ
carnation นะคะ แล้วก็เวลาเราไปย่างบนเตาเนี่ยมันจะได้หอม
อื ม อืม
เราทิ้งไว้สักครู่
ทิ้งไว้ไม่นานสักครู่
ไม่นานค่ะคือให้ให้นมนี่ซึมเข้าที่เนื้อ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นตามลงไป
อืม อื ม เอ้ยผมเล็งชิ้นนี้มานานแล้วครับท่านผู้ชมครับ อร่อยจริงๆครับท่านผู้ชมหอมนุ่มรสชาติกลมกล่อมมากเลยครับพี่สมกับเป็นร้านขั้นเทพมีประกาศนียบัตรครับพี่แล้วก็ยังมี gift set จาก carnation มอบให้พี่ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีร้านอาหารที่อร่อยอร่อยขั้นเทพแบบนี้นะครับกระซิบต่อความอร่อยมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยครับทางเราก็จะมีบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทมอบให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation ครับ สนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation